สวัสดีครับท่านผู้ชม หรือ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ วันนี้เสริมทรัพย์จะพาไปชมต้นพลับช็อกโกแลต เป็นต้นไม้ที่แปลก หรือว่าเป็นผลไม้ที่แปลกมากครับ ซึ่งเมื่อผลเขาสุกแล้ว เรานำมีดผ่า แล้วก็ไปทาขนมปังรับประทานได้เลย รสชาติหอมหวานเหมือนช็อกโกแลต ซึ่งที่สวนเนี่ยปลูกไว้ได้ประมาณสองปี เป็นต้นไม้ที่ใบเงางาม แล้วก็ไม่มีแมลงรบกวน เรียกว่าน้อยมากครับ ซึ่งที่ผมปลูกมานี่แทบไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง เรียกว่าใบเงาสวย ซึ่งต้นเขาอยู่ด้านหลังผมเนี่ย นี่ครับ ด้านบนนี้ครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ปลูกให้ร่มเงาดี แล้วก็รับประทานผลได้ แล้วก็นำไปจัดสวน เรียกว่าเนี่ยที่ผมยืนอยู่นี่ ผมยืนอยู่ใต้ต้นพลับช็อกโกแลต นี่ครับ เป็นผลไม้มาจากประเทศเม็กซิโก ครับเนี่ยครับ ใบเขาจะเงางาม เรียกว่าเป็นต้นไม้ที่สร้างร่ม แล้วก็ให้ร่มเงาได้ดีมาก วันข้างหน้าจะเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปชมต้นที่ออกลูกติดผลเลย ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราจะพาท่านไปชมต้นพลับช็อกโกแลตที่ปลูกไว้ได้ประมาณสองปี เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันเลยครับ นี่ครับ เราปลูกไว้ข้างร้านเสริมทรัพย์พันไม้นี่ครับ ต้นนี้มีความสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตร นี่ครับ ผลของพลับช็อกโกแลต เป็นผลไม้ที่แปลกแล้วก็หาชมได้ยาก ลูกเขามีความเงางาม ซึ่งผลผลไม้ชนิดนี้เราไม่ต้องห่อก็ได้ครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีแมลงรบกวน นี่ลูกนี้ก็ได้ประมาณสามเดือนแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้ครับ นี่ครับลูกเกือบกองพื้นเลยครับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่หาชมได้ยาก ต้นนี้ก็เราเอากิ่งมาเสียบยอดนี่ครับ คือต้นตอนต้นนี้ก็คือเป็นเป็นพลับป่า แล้วเรานำมาเป็นต้นตอ แล้วก็นำยอดพลับช็อกโกแลตมาเสียบ นี่ครับ ซึ่ง พลับช็อกโกแลต ตอนนี้ยังไม่แก่ครับ ผิวเขาถ้าแก่ตัวผิวเนี่ยเขาจะเป็น สีเหลืองมากกว่านี้ แต่ว่าเราวิธีรับประทาน เราต้องเด็ดแล้วไปบ่ม ให้สุก เมื่อสุกแล้วก็จะเป็น ด้านในเขาจะเป็นสีดำ เปลือกเขาจะออกคล้ำๆหน่อย เวลาบ่ม เราไปวางไว้เฉยๆ ก็เอากระดาษห่อก็ได้ เดี๋ยวเขาก็จะสุก เมื่อสุกแล้วเราก็ผ่า เอามาทาขนมปัง เดี๋ยวเราดู ด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็อีกสองลูกนี่ครับ นี่ลูกนี้ลูกหนึ่ง แล้วก็ลูกนี้แอบอยู่นี่อีกลูกหนึ่งครับ ต้นพลับช็อกโกแลต ซึ่งเป็นไม้ที่ มี ปลูกง่ายโตไว แล้วมีใบสวย ใบเงางามนี่ครับ กำลังแตกใบอ่อน คาดว่าจะออกดอก รู้สึกว่าต้นนี้เขาจะออกทวายร่วมทั้งปีเลยครับ แล้วก็ติดลูกเล็กนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกแถบหนึ่ง นี่ลูกนี้ครับ เป็น ต้นพลับช็อกโกแลต นี่ครับอันนี้ติดสองลูกเลยครับ ก็เป็นผลไม้ที่ปลูกในเมืองไทยได้ ซึ่งเป็นผลไม้ที่มาจาก ประเทศเม็กซิโก นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นใหญ่ นี่ครับต้นต้นใหญ่ต้นนี้ก็ ปลูกได้ประมาณสองปี อันนี้เราตอนกิ่ง ซึ่งขยายพันธุ์ นี่ครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ คือเสริมทรัพย์ก็ได้ห่างหาย ไปประมาณสองเดือน ซึ่ง ก็ไปติดภารกิจ ก็ วันนี้ก็ได้โอกาส มาถ่ายทำ ต้นพลับช็อกโกแลต ซึ่งให้ ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ได้ชมต้นไม้ที่ เป็นผลไม้ที่แปลกอีกต้นหนึ่ง แล้วก็น่าปลูก เป็นต้นพลับที่มีทรงพุ่มสวยงาม แล้วก็มีใบที่เงางาม เรียกว่าเป็นผลไม้ที่เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่ง ที่สวนนี้เราปลูกไว้สามต้นครับ เรียกว่าปลูกไว้ข้างร้านเสริมทรัพย์พันไม้นะครับ ก็เป็นผลไม้ที่หาชมได้ยาก ต้นนี้ก็อีกหนึ่งต้นครับ ซึ่งเป็นไม้แปลก สะเดาสีชมพูนี่ครับ เมื่อเขาแตกใบอ่อนมาก็จะเป็นสีชมพูสวยงาม เดี๋ยวเราไปชมต้นพลับใกล้ๆ ต้นนี้ก็ติดลูก นี่ครับ ก็สูงประมาณท่วมหัว ก็ติดลูกติดผลนี่ครับ ลูกผิวพรรณเงางาม ซึ่งเป็นผลไม้ทางเลือก ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง สวนเกษตรเสริมทรัพย์นี่ครับ เป็นต้นไม้ที่แทบไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง เป็นต้นไม้ที่มีทรงพุ่มสวย เรียกว่าเป็นผลไม้ที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่ง พลับช็อกโกแลตท้ายคลิป ผมก็จะมาสอนวิธีการตอนต้นพลับช็อกโกแลต นี่ครับ ด้านหลังผมนี่ครับ ที่ผมตอนไว้เพื่อทำการขยายพันธุ์ต้นพลับช็อกโกแลต เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการตอนต้นพลับช็อกโกแลต ไปชมกันเลยครับ ผมจะมาสอน วิธีการตอน ต้นพลับช็อกโกแลต นี่ครับ ก่อนที่เรา จะมาห่อหุ้มหรือตอน เราต้องปั้นก่อน วิธีก็คือเราต้องปั้น นี่ครับ ปั้นให้ ปอกเปลือก นี่ครับ แล้วเราก็ มาถู เยื่อ นี่ครับ ถูเยื่อออก เดี๋ยว เราก็เอาขุยมะพร้าวมาหุ้ม ของเรามี ที่ ที่ผมปั้น ไว้เมื่อเมื่อวานนี้ครับเนี่ยแห้งแล้วครับ คือวิธีการตอนต้นพลับช็อกโกแลต ต้อง ฟั่นไว้ก่อนหนึ่งวัน นี่ครับ เมื่อเราฟั่นไว้หนึ่งวันแผลแห้งแล้วเราก็ นำขุยมะพร้าวมาหุ้ม นี่ครับ ขุยมะพร้าวที่เรา เตรียมใส่ถุงไว้ เราก็ผ่า นี่ครับ ใช้มีดผ่า แล้วเสร็จแล้วเราก็แหวกตรงกลางนี่ครับ นี่ครับแล้วเราก็มาห่อแบบนี้ครับห่อท่อนบนครับ ตรงนี้ รากเขาจะออกตรงนี้ครับ เราก็มาเน้นช่วงนี้ อ่าแล้ว แล้วเราก็ทำการห่อ แล้วเราก็ใช้สายรัด นี่ครับ ใช้สายรัดนี่มันจะสะดวก แล้วก็ ไวต่อการตอน นี่ครับ สองเส้น นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จ เราพยายาม ให้แน่น นี่ครับ นี่ก็เสร็จขั้นตอน การตอนต้นพลับช็อกโกแลต นี่ครับ ผม ขอฝากท่านผู้ชม หรือ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ ลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ